ทุกคนที่ได้ออกมาเฮ็ดแรกๆ เนี่ย ทุกคนต่างคิดเยอะทั้งนั้นเลยว่า โอ้ ย้านผู้นั้น ย้านผู้นี้ ย้านไปต่างๆ นานา ว่าสิ บ่ว่าเรื่องอิหยังก็ย้านเบิด แต่ว่าตอนนี้เพิ่นบอกว่า บ่ต้องไปย้านอิหยัง บ่ต้องคิดอิหยังหลาย คิดหยังได้ก็เฮ็ดไป เป็นโตของเจ้าของเอง เป็นโตตนของเฮาเอง เฮ็ดสบายๆ ในมื้อนี้มาเฮ็ดเรียแล้ว เอาความเป็นโตตนของเฮา เอาออกมาออกหน้ากล้อง เว้าผู้เดียว มีความสุขในโตตนของเฮาเอง แค่นี้มันก็เป็นการที่จะเริ่มสร้างรายได้ปูพื้นฐานไป มื้อนี้บ่ทันได้สำเร็จ ก็ต้องปูทางไว้เพื่อปลายทางในมื้อหนึ่งสิดีขึ้น ความย้านน่ะ เป็นการคิดไปเองต่างๆ นานา ก็คือความกลัวก็คือสิ่งที่บ่มีตัวตน ที่มันจะมาขัดขวางความสำเร็จของเฮา ฉะนั้นบ่ต้องย้าน เอาเสนอหน้าออกหน้ากล้องต่อไป เว้า พูดคุยในสิ่งที่เฮาถนัด เว้าน้อยเว้าหลายก็เว้าไป ก็จะมื้อนี้เจอกันที่ปลายทางความสำเร็จเป้าหมาย ก็คือการสร้างรายได้ เงินนั่นเอง แต่ว่าตอนนี้บ่ทันได้มีก็เฮ็ดสบายๆ ไปก่อนเนาะ แล้วก็พบกันที่ความสำเร็จค่ะทุกๆ คน